ซอสซีซอสซี
อันนี้เอาเท่าเดิมใช่บ่อันนี้คิด
อันนี้อันนี้กุ้งน้ำซองเนาะ ประพันเขียด โอ้บังกุ้งแม่น้ำ
สองคือความห้าสิบห้าพัน
อืม อ้านกอย่างนี้ไหม
นกขัว
นกขัว ป้าตีนเป็นสีแดงเนาะ ผมเคยเห็น สบายดีท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะ มื้อนี้ซอง toiyyoy สองล้อเที่ยวลาวสิพาทุกคนไปเที่ยวที่ ไปเบิ่งตลาดกันเนาะตลาดตอนเช้าว่าเขาเจ้าสิมีหยังแน่นี่เบิ่งจากภูเขาของวังเวียงแล้วล่ะก็ แน่นอนละ วังเวียงของแท้ <laughs> เส้นทางตัวนี้ก็เป็นเส้นทางสิบสามเดือนนั่นเองเนาะเตรียมเที่ยวอยู่เป็นเส้นทางหลักที่สิผ่านไปทางเหนือแต่ว่า เป็นเส้นทางที่ผ่านตัวเมืองที่วังเวียงนั่นเองเนาะ เส้นทางสิบสามเหนือนี่ก็สิไปพาทุกคนไปที่ตลาดได้เพราะว่าตลาดจะอยู่แคมทางนั่นเองเนาะ นี่บรรยากาศตอนเช้าๆของวังเวียงเลยทุกคน แต่ว่าตอนนี้นี่ผู้คนยังว่าบ่ทันไปใส่บันไดเทื่อเพราะว่ายังเป็นตอนเช้าๆอยู่คันว่าผู้คนที่ออกไปก็คือสิแม่น ลุกมาเปิดห้างแล้วก็ออกไปตลาดนั่นเองเนาะนี่ก็เป็นวงเวียนของวังเวียง ตะกี้นี่ข่อยก็ได้ตื่นแต่เช้าตลอดเลยทุกคนเด้อเพื่อไปเวียกอยู่ที่ ห้องการโยธาธิการและขนส่งตอนนั้นมาฝึกงานอยู่นี่แล้วก็ไปอยู่น้ำเอ้ยนางนั่นแหละ อ่าเย็นๆในนึงทุกคนแต่ว่าพออยู่ได้นะเบิ่งเอื้อยข้างหน้าเนี่ยเขาเจ้า จ้อนแขนเสื้อกันสิ แต่ว่าคันเฮาบ่ขี่รถมันก็บ่ได้หนาวทุกคนคันอยู่ละล่าน่ะ และคันเฮาขี่รถแล้วมันก็ค่อนข้างว่าหนาวๆเพราะว่า มันบ่ได้มีลมเนาะคันมีลมเถอะมันมันหนาวได้คันมีลม นี่ก็เป็นบริเวณตลาดแล้วเนาะแต่ว่าบ่ได้แม่นตลาดเช้าเด้อทุกคนเด้อก็สิสังเกตเห็นว่าเขาเจ้าบ่ยังปิดร้านอยู่บริเวณตลาดเช้าสิอยู่ทางข้างนี่เนาะ นี่คนเต็มเลย ธรรมดาว่าสิซื้อเครื่องไปเฮ็ดข้าวหน้าข้าวซอยเนาะแต่ว่า ถามเอื้อยเพิ่นแล้วเอื้อยเพิ่นว่า เดี๋ยวเอื้อยเพิ่นอยากสิมาซื้อเองว่าซั่นก็เลยว่าพากันทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศเอาเองเอาซะ อืม คนคึบเลย ถ้าเบิ่งเนาะว่าอยู่วังเวียงเขาเจ้าสิมีหยังแหน่แต่ข้อยคิดว่าปลาพันธุ์น่าจะมีเพราะว่าเขาเจ้าไปหาทุกๆมื้อเลยทุกคนเลย เดี๋ยวไปจอดรถก่อน นี่เนาะแต่ก่อนเขาเจ้าสิมาเฮ็ดตลาดสดอยู่เบื้องนี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นย้ายมาเบื้องนี้ละเดี๋ยวทางนั้นสิเป็นของ ขายขายเครื่องของสุกเด้อทุกคนเด้อ แต่ว่าทางนี้สิเป็นเครื่องทั่วๆไปเดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปเบิ่งกันเนาะ นี่เข้ามาก็สิเห็น ข้าวเปียกข้าวแล้วก็ปลาหมึกเลย อือหือ เข้ามาเป็นร้านข้าวปุ้นเนาะ แล้วก็อันนี้สิเป็น เต้าหู้เนาะหลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่ว่าเป็นหยัง อือหือถือว่าคึกคื้นอย่างสมพอสมควรเลยทุกคนวังเวียงนี่แซนด์วิชอืมยำหนังโอ้โหแคบหมูเต็มเลย
อันนี้เอานี่แล้วแล้วอันนี้
อืม
อันนี้ประคับสด
อันนี้อันนี้เป็นหยังเกาะผึ้งวะผึ้งเนาะสดๆเลยตัวโอ้ทางนี้
เอาเขาเดี๋ยวนี้สามพัน
โอ้มันเอามาแต่อัน
น้ำโซ
น้ำน้ำซองเมื่อคืนนี่เหรอ
ส่งขีดก็ละสาวสี่
ซอสซี่ซอสซี่
อันนี้เอาเขาเดี๋ยวใช่ป่ะอันนี้ขีดสิบสาม
อันนี้อันนี้กุ้งน้ำซองเนาะปลาพันเขียดเดี๋ยวเบิ่งทางนี้นี่อันนี้เป็นนะอืมโอ้ได้เห็นละ
เก้าว่ะ
อือหือเจียเนาะนี่เนาะ
อืม
อันนี้อันนี้มันตัวฮวกวะ
อืม
ขอถ่ายเบิ่งได้เด้อ อันนี้ไก่ป่าใช่ปะคักเนาะเพิ่นก็ยังนั้นอยู่เห็นปะเดี๋ยวทางนั้นสิเป็นโซนของอันนั้นเนาะโซนโซนขายปลาเดี๋ยวเขาคิดว่าทุกคนไปเบิ่งโซนขายปลากันเนาะแล้วก็ขายเครื่องปลาคือกันนี่มีทั้งหนูมีทั้งกระไนหนูกระไนกระหอกทางนี้ก็สิมีปลานิลปลาน้ำคลองแล้วก็โอ้ปลาปลาบูโคตรหลายเลยทุกคนเอามาเกี้ยงบ่ไปกินลิ้นมันเอ้ยสิเบิ่งเอามาเกี้ยงเนาะเดี๋ยวสิหลีกทางกับเจ้าก่อน
มา
อือหืออ้านกอย่างนี้ไหม
นกขัว
นกขัว
แม่น
อ้าตีนเป็นสีแดงเนาะ
อืมตัวตัวแม่อันนี้ตัวผู้แล้วเป็นตัวขาวอันนี้ตัวแม่
บ่เคยเห็นจักเทื่อ ตัวแม่แล้วเป็นสีแดงสิวะ
ตัวแม่แล้วเป็นตัวตัวดำแบบนี้แต่ตัวผู้แล้วเป็นตัวขาวใหญ่สองโลกายตัวแม่
อืม หนูกับหนูพุกเนาะ
นกพุก
แม่นบ่
แม่น
อู้เข้าไปแต่ตัวนี้เขาเห็นเขาเจ้าหาได้หลายเนาะ
เออได้ละแล้วบอก
เขาเจ้าออกมาได้สิ
ไปอันนั้นก็ไปกวดดางเอาเอามาแต่ห้วยได้พวกอัน
หวกนี่ต้องอยู่ห้วยวะ
แม่นอยู่ห้วยอยู่ห้วยใกล้ๆจังมีอยู่มอนี่บ่ได้มี
ส่วนหลายเขาไปเฮ็ดหยังกินตัวนี้
เฮ็ดมกเฮ็ดอ้อเฮ็ดมกกระแซ่บ
ป้าคันแม่เห็นแม่คือสิอยากกินขนาดแหละ
เออเอาไปหดต้นเพิ่นหว่า
เพิ่นอยู่เวียงพุ่นเด้
เอออยู่เวียงอยู่เป็นคันไทยเวียงซื้อบ้างหลายๆเขาซื้อเมื่อ
แม่นว่ะข่อยว่าขี่รถจักรมาเด้ข่อยบ่ทันได้กลับง่ายบัดสิเมืองพุ่นแหละ
เออสิเมื่อมาซื้อนำแม่
ซอกเลาะเอาเนาะ
แม่นถ้าสิเมื่อมาซื้อนำแม่ก็
โดยโดยโดยบัดสิมาสิมาแวโอ้แมงดาแม่นเนาะนี่แม่นี่มักขายนี่หมกไข่แต่ว่าเอ้ยนางอยู่เฮือนเราหลายโพดละไข่อือหือว่าบ่มีก็มีหลายอยู่เด้อเนาะฟานว่ะอันนี้ดิโอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่เนาะ
สองสามมื้อน่ะอยู่เฮือนมาสิกิน
ปลาตองมีไก่แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นนกมีนกมีไก่มีเครื่องอู้คิดว่าสิบ่มีเครื่องปลาทุกคนเครื่องปลาก็ถือว่าหลายอยู่เด้ออยู่นี่เด้อเอื้อยอันไปเจอเมื่อคืนเรากระท่วงข่อยเสร็จแล้วจี้ข่อยเสร็จขนาดข่อยใส่แมสเดี๋ยวสิพาโค้งไปอีกจุดหนึ่งเนาะบริเวณข้างๆกันอีกว่าสิมีหยังแหน่เพราะว่าเมื่อกี้เราบ่ได้เข้าอีกซอยหนึ่งเนาะไปถามเบิ่งหารุ่นเบิ่งว่าสิมีหยังอีกมาซอยเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็สิมีโซนเขาขายเป็นข้าวเปียกขายเฝอแล้วก็ขายเครื่องพวกแป้งนัวน้ำตาลต่างๆเนาะไปแล้วครับทางนี้อืมอันนี้มักกล้วยจืนกล้วยทอด
จำเพิ่นมักยื่นมากล้วย
อืมมันสิมีเป็นโซนเป็นโซนเนาะทุกคนเนาะว้าคิดว่าสิบ่มีอันเครื่องปลาปลาบ่หลายมึงทางนี้มึงดูแตงโซนนี้น่าจะเป็นโซนขายผักทั่วไปนะทุกคนเนาะนี่หมกแป๊บทุกคนเอิ้นหยังมากันนี่เอิ้นน่าจะหมักแป๊บที่บ่นี่กองอยู่นี่ แต่บ่มั่นใจเทื่อเทื่อว่าแม่ แม่ แม่พาเอิ้นเอามาเกี้ยงซะเนาะเอาไปกินลิ้นนี่ครับมีอันนี้หมักเต่าทุกคนอยู่ไทยก็น่าจะมีหลาย
จังขับไม่เหี่ยว
ขายยังไงมาเกี้ยงนี่ขายเท่าไหร่
แล้วยายมื้อละแสนอันนี้ละเจ็ดสิบ
หื
อันนี้ละเจ็ดสิบอันนี้ไม่มื้อละแสน
โลตัวขายโลตัวโลสิบพันนั่นเนาะสิบพันคือกันเบิดเนาะ
เอาจากโล
เอาแต่โลหนึ่งใส่นี่ก็ได้ติบ่คันหมื่นหมื่นละแสนเหรออืมฮอดไวแท้มีแต่หน่วยใหญ่ๆเด้เนาะอ้าว
สวัสดีเมื่อแล้ว
เอาไว้ไปนั่งกินลิ้นนี่กันใน
ไม่นี่
ประมาณนี้นะทุกคนเนาะไปเบิ่งโซนของกินซุปบอกว่าเขาจะมีอย่างไงนี่ใครไปเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งโซนของกินสุกก่อนว่าเขาจะสิมีอย่างไงอืมไส้อั่วข้าวแหนบปลาก็ทั่วๆไปเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าไส้อั่วเป็นตาแซ่บอยู่เว้ย <laughs> นี่ก็สิมีพวกของกินทั่วๆไปละทุกคนบ่ได้มีหยังแตกต่างอืมแต่ว่าอันนี้แปลกอยู่นิดนึงแล้วทางนี้ก็สิเป็นโซนของเขาเจ้าขายซี้นเนาะโอ้เขาเจ้าแบ่งแบ่งโซนแบ่งโซนกันเลยเว้ยแบบใครสิซื้อหยังต้องมาแต่ละโซนแต่ละโซนโซนซี้นโซนของกินสุกแล้วก็ทางในที่เป็นโซนขายผักขายต่างๆเนาะนี่เนาะทุกคนนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆของตลาดอยู่ที่วังเวียงเนาะบัดนี้ก็สิขอตัวลาทุกคนไปก่อนเด้อมีแต่ว่าฝากทุกๆคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องโต่ยโย่ยสองล้อเที่ยวลาวได้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะมีแต่มาฮอดจุดนี้ก็สิขอตัวลาละบ๊ายบายบายทางนี้